มากันอีกหนึ่งรายการวันนี้มีรายการเข้ามาไหมสินค้า เป็นมากน้ำหนึ่งเก้ากับมีมาไม่ต้องนอนก่อนมันมารีวิวอันนี้ก่อนยังมาก้องเก้ามาไหมวันนี้ ป้องกันแสงแดดได้ครับตัวนี้เป็นทากลางวันได้เลยดูผิวกระจ่างใสครับช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสเวลาทาปุ๊บขาวปั๊บทาปั๊บทาปุ๊บไม่ว่ามาจัดเจนไปเลยนี่แควกเข้ามาวันนี้เลยแควกแควกแควก เราเรียกเข้าไป แล้วก็ปุ๊บปั๊บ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  ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่ปักนอนแล้วกูนะคืนนี้ เกลีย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  เหมาะสำหรับการไปเที่ยวออกแดดเลยนี่นะ เฮ้ยมัน work อะ เปิดใจครับเปิดว่าจะเปิดใจนี่ลงได้นะครับลงได้เลยรู้เลยครับ ชัดเจนครับอันนี้ลงนี้ชัดเจนเลย ชัดเจนเลยครับ เป็นเหมือนกินกันแดดเลยเนี่ย มี ขนาด250กรัมราคา290 บาท ถูกมากบอกเลยว่าถูกมาก ตัวไม่มาเองแซงต่างโค้งเลยผมบอกไว้ ตัวเนี้ย นี่ ตัวแรงแซงทางโค้งใครไม่เชื่อไปก่อนหน้าดูเลย แต่ว่าผมใกล้ ภูเก็ตนัดรับได้ผมส่งเลยกับบุ๊ก